วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่า เด็กหญิงอิสลา แมกเนฟ หนูน้อยชาวอเมริกันเจ้าของตำแหน่งเด็กที่อายุน้อยที่สุดในโลก ที่ได้เป็นสมาชิกของสถาบันอัจฉริยะแห่งอังกฤษหรือเมนซา ในวัยแค่ 2 ขวบกับอีก 195 วันค่ะ โดย Guinness Book World Record ระบุว่าอิสลาจากเมืองเครสวูด รัฐเคนทักกี้ กลายเป็นสมาชิกเมนซาที่อายุน้อยที่สุดในโลก หลังวัดระดับเชาวน์ปัญญาแบบ IQ เปอร์เซนไทล์ได้ถึง 99 เมื่อเทียบกับเด็กในกลุ่มอายุเท่ากันค่ะ โดยการทดสอบความสามารถทางสติปัญญาแบบ Stanford Binet ซึ่งบุคคลที่จะเข้าร่วมเมนซาได้ ต้องมีคะแนนทดสอบ IQ เปอร์เซนไทล์ที่ 98 หรือสูงกว่าขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ด้านนายเจสันและนางอแมนดา แมกเนฟ พ่อแม่ของหนูน้อยอัจฉริยะได้กล่าวว่า อิสลาเริ่มฉายแววตั้งแต่วันที่พาออกจากโรงพยาบาล เพราะสังเกตเห็นว่าอิสลามีสมาธิสูง เมื่ออายุได้ 7 เดือน หนูน้อยสามารถเลือกรูปภาพสิ่งของจากหนังสือภาพ เมื่อพ่อแม่บอกให้หยิบสิ่งนั้นๆ ได้อย่างถูกต้องค่ะ อิสลาเริ่มเรียนเดี่ยวกับพยัญชนะ ตัวอักษร สี และตัวเลขเมื่ออายุได้ขวบครึ่ง ไม่นานจากนั้นก็สามารถอ่านหนังสือได้แล้วค่ะ ด้านนายเอ็ดเวิร์ด อาเมน นักจิตวิทยาเด็กในรัฐเคนทักกี้ และผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กที่มีพรสวรรค์กล่าวว่า การทดสอบ IQ จะพิจารณาความทรงจำและการใช้เหตุผลของเด็กในวัยนั้นๆ ค่ะ รวมทั้งคำศัพท์ต่างๆ เช่น ถามให้เด็กตอบว่าสิ่งนี้คืออะไร มีความเหมือนหรือต่างกับสิ่งอื่นอย่างไรค่ะ และขณะนี้อิสลาอายุ 4 ขวบแล้วค่ะ และกำลังเรียนรู้โปรแกรมการศึกษาแบบส่วนตัวที่เมนซา ซึ่งพ่อแม่หวังว่าจะพบแหล่งข้อมูลและคำแนะนำจากพ่อแม่เด็กอัจฉริยะคนอื่นๆ เพื่อส่งเสริมความสามารถพิเศษของลูกสาว และนายเจสันก็ได้กล่าวว่าดีใจมากที่อิสลาได้ลงบันทึกใน Guinness World Record ลูกสาวประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วง 3 ปีแรก และแทบจะอดทนรอเห็นอนาคตของลูกไม่ไหวแล้วค่ะ